คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียง สาม วันเท่านั้นว่าที่เศรษฐีใหม่ได้เลขเด็ดงวดนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหรือยังครับกองสลากก็เตรียมที่จะออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจากสนามบินน้ำก็เตรียมลุ้นว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหลือเวลาอีก สาม วันนะครับก็จะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางนี้สำหรับบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่งวดนี้นะครับพบว่าเลขเด็ดแล้วก็เลขดังถูกกว้านซื้อไปจนหมดเรียบร้อยแล้ว โดยโดยเฉพาะเลขมงคลไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดแต่สำหรับเลขสวยๆอื่นๆก็ยังพอที่จะหาซื้อได้ตามแผงค้าซึ่งยังพอเหลือลอตเตอรี่ให้เลือกซื้อกันอยู่อีกมากมายเช่นกันครับ ขณะที่นักเสี่ยงโชคบางรายไม่ลืมที่จะเสาะหาเลขเด็ดจากโซเชียลหรือแม้กระทั่งเลขเด็ดตามความเชื่อทั้งความฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับโดยหลายคนได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเตรียมนำไปลุ้นโชคในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับเลขเด็ดไทยรัฐงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับคุณผู้ชมเลขที่ปรากฏตามหน้าจอนะครับก็จะมีเลข ห้า เลข สาม เลข สี่ ส่วน สอง ตัวนะครับที่อยู่ด้านล่างก็คือเลข เก้า แล้วก็เลข แปด ครับ ก็ดูตามหน้าจอแล้วก็ตีเป็นเลขเด็ดเอาเองนะครับว่าแต่ละคนนั้นจะมีวิจารณญาณในการที่จะเลือกซื้อตัวเลขนั้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีการออกรางวัลจากสำนักงาน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีการออกรางวัลจากสำนักงานสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี ทางนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Thaitv สอง และก็ทางเพจ Facebook Thaitv สอง ครับ